เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เพียงเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
อาจารย์ทับบอกว่ากดแชร์ออกไปสิคะ
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นกดแชร์ออกไปนะคะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อ่ะมีคนส่งใจส้มมาด้วยขอบคุณมากนะคะ
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครอยากถาม เอ้ย สี่สิบเก้า ข้อความใหม่ ทำไมมันไปซ่อนอย่างนี้ล่ะ โอ้โห นี่คนถามเยอะแยะเลยอีกแล้ว เบื่อมากเลยอะ ไปซ่อนกันอยู่ได้ยังไงเนี่ย
เก้าพัน
นั่ง